เทียนโพนี่โอ้โห
สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับพาแฟนมวยย้อนกลับไปดูสุดยอดคู่มวยในอดีตครับ
ฟอร์มของแสงมณีนั้น ฮอตสุดๆเลยครับ
ศึกวันทรงชัยนะครับ วันที่ 11 ตุลาคมปี 55 เวทีมวยราชดำเนิน
เป็น งานยากของนักชกรุ่นพี่กุศกรน้อยแหละครับ
คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างแสงมณี ส.เทียนโพนะครับ เจอกับกุศกรน้อยส.
พยายามจะเขี่ยล่างขยับ
จุลเสน พิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์ครับ ก็เป็นช่วงที่แสงมณีนี่กำลังสดกำลังแรงขึ้นมาครับ
โดนแล้วไม่สะเทือนครับแสงมณี ไม่กลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่มีหมัดสลับครับ
ในช่วงเวลานั้น ขึ้นวัดชั้นรุ่นพี่เลยครับกุศกรน้อย ที
เป็นมวย่ที่กำลังได้ใจครับ
ถือว่ากระดูกการผ่านมวยดีครับแต่ว่าตัวเล็กกว่านะครับ แสงมณีจากอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เริ่มขยับ
ทารกเงินล้าน
รูปร่างนั้นไม่เสียเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ 110 ปอนด์ครับดูครับ
ส่วนกุศกรน้อยนี่จากอำเภอดอนมดแดง อุบลราชธานี ติดตามครับว่า แสงมณีในช่วงสมัยที่ชกเวท 110 ปอนด์
ต่อยด้วยความมั่นใจ
เก่งกาจขนาดไหนครับติดตามกัน ยกนี้ยกที่2นะครับ
ขยับซ้ายตรงแล้วก็ถีบซ้าย
วันนั้นนี่เป็นศึกวันทรงชัยนัดใหญ่นะครับ
ดูครับ ดูกับ
คู่เอกนี่ก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีชนะยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์นะครับ
ขยับคู่รุ่นพี่เลยครับ
ปกรณ์ศักดิ์โยธินแพ้มงคลชัยเพชรสุภาพันธ์ แล้วก็มีสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลครับชนะยกวิทยาเพชร40,000จอมทองชูวัฒนะเอาชนะปานเพชร
โอ้โหมีศอกจามเข้ามาตรงๆเลยครับ กุศกรน้อยพยายามเล่นงานบริเวณ
ชอณพัทลุงครับแล้วก็มียอดทองไทยปอเตลกุลเสมอเพชรอูทองอขวัญเมืองครับ
เหนือหัวเข่าพับในและพับนอกโอ้โห
ส่วนคู่แรกวันนั้นนี่พระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทองครับ
แล้วสวนด้วยหมัดซ้าย แต่
ชนะ
ไม่ตกใจครับแสงมณี
เด่นสยามเอกบางไทร ในขณะที่คู่หลังคู่เอกวันนั้นนะครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนเพชรเอกบางไทรครับ
มีทีบ
ส่วนคู่นี้นะครับชกเป็นคู่ที่2ของรายการ ยก2ก็ยังระมัดระวังตัวกันอยู่แล้วครับ
เล่นเอากุศกรน้อยนั้น
ยังถือว่าออกอาวุธกันน้อยอยู่ฮะ
คิดนานเลยครับ
ขึ้นมานี่แฟนมวยก็มองเลยครับว่าแสงมณีทั้งสดทั้งใหญ่
วางขวา
แม่ขยับต่อถึง5374ก็ถือว่าแพงพอสมควรครับ แฟนมวยเชื่อแล้วครับว่า สดกว่าหนุ่มกว่าอย่างแสงมณีนี่น่าจะดีกว่านะครับ
แต่สู้ด้วยความสดสู้ด้วยสมองครับ
ราคาก็เลยแพงพอสมควร
พยายามจะต่อยซ้าย
ขยับเข้าหาครับแสงมณี สายหนักแรงแล้วครับ แสงมณี ส.เทียนโพหรือว่าสิทธิ์กันชัยนะครับ สมัยเด็กๆนี่ใช้ สีเสื้อเครื่องครัวแกนฟิตนะครับ
โยกเข้าไปเบียดเข้าไป
ถือว่าเป็น
หมดยกที่สอง
จอมเดิมพัน นะครับ
หมดยกที่สองครับแสงมณียังต่ออยู่ในราคา 2-1 ต้องบอกว่า
หมด 2 ยกแสงมณีต่อ 2-1 เลยครับ โอ้โหแฟนมวยมองว่า แหมทั้งใหญ่ทั้งสดแบบนี้
ราคานำหน้าครับอาวุธตามหลังครับแสงมณี
วันนี้กุศกรน้อยน่าจะลำบากฮะ กวาดล่างล้มลงไปครับ
ตัดล่างสวยครับโอ้โห
แข้งขวาของกุศกรน้อยขวาอีกทีนึงครับ
เป็นฝ่ายขยับแล้วโอ้พอขยับนี่เริ่มขยับนี่แข้งซ้ายของแสงมณีเริ่มทำงานแล้วครับ
เก๋าแล้วครับ แหมสมัย เป็นยอดไอแอดนี่ดังมากๆครับ กุศกรน้อยคนนี้
เปลี่ยนมาเป็นกาดขวาออกครับกุศกรน้อยเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวา
เก่งไม่แพ้แสงมณีเลยครับสมัยเป็นยอดไอแอดของภาคอีสาน
แต่ต่อยยากนะครับต่อยกับแสงมณีก็แกเข้าออกเร็วแล้วดูครับมีล่างสลับบน
แม้แต่ว่า ข้อเสียของเขาคือตัวเล็กมากครับ ไม่โตครับ
พอระวังล่างนี่แกมีหมัดสลับครับ
กุศกรน้อยคนนี้ต่อยมานานครับแต่ว่าน้ำหนักนี่ อยู่ประมาณนี้นะ
แล้วไม่หนีครับขยับเข้าไปใกล้ๆ
ดูครับแสงมณีอาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไป ไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยครับ ค่อยๆขยับเข้าหา บดเบียดเสียดสี
หาช่องเข้าทำลำบากครับกุศกรน้อย
นี่ครับ
ปกติแล้วจะเจอ
กุศกรน้อยนี่ก็มาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชานนท์อยู่พักหนึ่งนะ
มวยประเภทที่เดินทื่อเข้ามาหาครับ แล้วออกเหลี่ยมออกจังหวะได้แต่
อยู่กับนาวาอากาศโทวิชัยราชานนท์
แสงมณีนั้น มีลูกหลอกล่อนะครับ แล้วล็อกใน
ดูวงในฮะตั้งแขนไล่แขนเอาไว้
โอ้พยายามจะ
ตีไม่ถนัดครับ
ตีเข่าบริเวณหน้าขาของรุ่นน้องครับกุศกรน้อย
เด้งตีครับ วงในนี่ ไม่ใช่ อาชีพที่ทั้งคู่ถนัดละครับ ส่วนมากนี่จะถนัดวงนอกแหละครับทั้งแสงมณีแล้วก็กุศกรน้อยเป็นมวยที่เตะเก่งทั้งคู่ครับโอ้โหนี่ครับแข้งซ้ายของแสงมณี
โอ้โหแล้วซ้ายของแสงมณีดูครับ
โอ้โห
แม่นาบก็บริเวณลำตัวกุศกรน้อยเบียดเข้ามา
แม่ไม่ได้ใช่ใหญ่อย่างเดียวครับ ใหญ่แล้ว เก่งด้วยครับ
หาจังหวะ
แม่แบบนี้กุศกรน้อยดูแลน่าจะลำบากฮะ
ได้ดีกว่าครับ โอ้พยายามจะเหน็บเข่าบริเวณ
พยายามไล่แขนแต่ตีไม่ถนัด
เหนือเข่า แต่โอ้ นอกจากหมัดแล้วศอกซ้ายของแสงมณีก็อันตรายครับ
พยายามไล่แขนครับ เด้งตีแม่ตีได้แค่หน้าขาครับกุศกรน้อยโอ้โหแสงมณียัดมาแต่ละทีเต็มท้องครับ
กดมาแล้วจิ้มด้วยเข่าซ้ายสวยครับ
ทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ แสงมณีทำได้ดีกว่า นะครับ ราคาก็เริ่มขยับห่างออกไปเรื่อยครับ
หนัก 110 ปอนด์นี่
โอ้โหกดมาตีเน้นๆเลยครับดอกนี้
โอ้โหไม่เสียเปรียบครับแสงมณี
เด้งตีครับกุศกรน้อย
กดแล้วโอ้
ขึ้นคอครับ พยายามจะสู้เข่าครับหนีไม่ออกก็ต้องสู้ฮะ
วงในนี่เห็นได้ชัดแล้วครับ ใหญ่ยาวกว่า
กุศกรน้อย
มีทั้งกดแล้วก็ขวางครับแสงมณี
แต่ว่า ยืน ประกบวงในนี่เห็นชัดครับว่าเล็กกว่าเยอะเลยครับ กุศกรน้อยศิษย์เพชรอุบลหรือว่าส.จุลเสน
ก่อนที่จะประกบนี่ก็ ฟรีไปดอกนึงก่อนครับ แล้วมีศอกซ้ายสลับ
แข้งขวาครับโดนศอกของแสงมณีครับแข้งซ้ายครับ
จิ้ม วางซ้ายสวย
หนักกว่าครับ
โดนต่อโดนดูครับแสงมณีนั้นไม่มีอาการ
หมด 3ยกครับโอ้โหราคาขยับห่างออกไปอีกครับ
หมดยกที่สาม ราคานั้นแสงมณีต่อในราคา
แสงมณีต่อถึง 6-1 เลยครับ
6-1ครับ
ดูยกนี้ครับยก 4
มาชมกันต่อยกที่ 4 จิ้มแล้วแทงกดคอคู่ต่อสู้ลงมาโอ้แล้วลัดล่าง
โอ้โหกระทุ้งแต่ละดอก แบบนี้นี่เหนื่อยแล้วครับกุศกรน้อย
นี่ครับแก้สถานการณ์นั้นเก่งเหลือเกินครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับ
ในจังหวะที่กุศกรนั้นต้องเร่งแล้วครับยกที่ 4พยายามจะเบียดเข้ามา
ยกนี้ออกมาเดินเข้าหาแล้วครับ
แสงมณี
เป็นรองเยอะต้องเดินแล้วครับจะไปมัวถอยนี่
วางซ้าย
ก็เหมือนรอแพ้นะฮะ
กุศกรน้อยนั้นพยายามจะเล่นวงใน
ยัดไส้ครับ เริ่มจะตีได้เหมือนกันครับเสียงเชียร์ก็เริ่มจะดังขึ้นมา
จะเล่นให้ ผ่านครับยกที่
เสียบเข่าครับ
4 นี่ครับกดคอมาตี
แต่ว่า แสงมณีนี่มีโต้มีเถียงทุกดอกฮะ
แสงมณี ล็อก
เด้งตี
พยายามที่จะกดคอครับแต่โอ้โหเจอเหลี่ยมของแสงมณีเข้าไป
จังหวะนี้ ก็ยัง ทำอะไรไม่ชัดเจน
ยังคง
กุศกรน้อยต้องเดินครับ
เร่งเข้าหาครับกุศกรน้อยโอ้โหเจอศอกแล้วเจอแทง
โดนศอกของแสงมณีโอ้โหแล้วโดนเข่าอีกครับขวางแทง
ขวางหน้านี่ครับเอาคืนนี่แกเอาคืนเนื้อๆครับ
ค้ำแทงเน้นๆเลยครับโอ้โหดูฮะ
แทงซ้ายสวย
คือยกเป็นถึงเลยครับเข่าของแสงมณี กระทุ้งเข้าไปบริเวณหน้าท้องครับ แม้แต่ว่าพอกุศกรน้อยตีนี่ตีได้แค่หน้าขาครับมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่
แล้วไม่ตกใจครับดูครับแม้ว่ารุ่นพี่กุศกรน้อยจะเร่งมาอย่างไรแต่แสงมณีนั้นแกไม่ตกใจ
ราคาก็
แล้วโต้ด้วยซ้าย
ไหลห่างออกไป
ขยับขวางหน้า
เรื่อยๆแล้วครับดูครับโอ้โหตอนนี้
ขวางหน้าไม่ได้ก็ลัดล่างครับโอ
รวบเอาไว้แบบนี้นี่ปิดเกมค้รับ เกมขาดแล้วครับตอนนี้
ถ้าจะได้เฮช่วงต้นยกครับกุศกรน้อยแต่
ดูแล้วกุศกรน้อยก็เริ่มจะแผ่ว
พอแสงมณีตั้งลำได้ดูครับ
ออกอาการแผ่วเห็นชัดแล้วครับตอนนี้เดินเข้าไปโดนครับ
มีตัดล่าง ขยับมีแยบ
พยายามจับในกดลงมาตีครับ
มีทั้งขวางหน้ามีทั้งลัดล่างครับ
แสงมณีก็พยายามโต้ตลอดนะครับไม่ยอมเสียเปรียบ ราคา ไปไกลแล้วครับตอนนี้แสงมณีคุมเกมแล้วครับช่วงปลายยก4ดักแทงครับกุศกรน้อยขึ้นคอแล้วเด้งตี
ถอยนี่ไม่ถอยเปล่านะครับถอยแล้วมีลูกแทงดัก
แม้แต่ว่ายังไม่ชัดครับ
ราคาตอนนี้เริ่มขยับไหลแล้วครับ เพราะแสงมณีนั้นไม่หมด
แทงซ้ายครับซ้ายอีกทีหนึ่ง สับล่างครับ
กุศกรน้อยพยายามจะเร่งโอ้โหเจอเข่าซ้ายแล้วนี่ครับ
พยายามจะสู้สุดฤทธิ์แล้วครับ กุศกรน้อย
ตีแล้วแช่เลยครับ
แม้แต่ว่าดูครับแสงมณีโต้มาแต่ละดอกนี่
แสงมณี หมุนเหลี่ยม
ชัดเจนเหลือเกินครับ
หมุนเหลี่ยมแล้ว กระซวกเข้าไปตรงบริเวณลำตัวของ
แบบนี้นี่ดูแล้วเหนื่อยแล้วครับกุศกรน้อยเริ่มจะช้าลงไปครับเพราะว่ารับอาวุธของแสงมณี
รุ่นพี่ครับกุศกรน้อย ขยับมาเจอที่หมด
แต่ละดอกนี่ชัดเจนเหลือเกินครับโอ้โหทำท่าจะยอมฮะ
แรงที่จะลุ้นเลยครับ พอออกอาการอย่างนี้ดูครับแกเบียดเข้าหาเลยครับแสงมณี
แสงมณีนี่เดินขู่เลยครับ ไปไกลแล้วครับตอนนี้บนล็อก
แล้วดูลีลาโอ
จ่ายตังกันแล้วครับเพราะว่ากุศกรน้อยนี่ยอมเลยครับ
้ดูคึกคักเลยครับ เหลือบมองเวลานิดหนึ่ง
โอ้โหสู้ความใหญ่ความสดของรุ่นน้องไม่ไหวฮะ หมด 4ยกก็ไร้ราคา
ว่ากันว่ากุศกรน้อยเก๋า ดูครับราคาฝ่ายแดงครับแสงมณีนั้นต่อขาดลอย
นะครับ ยกสุดท้ายนี่ก็แทบจะไม่มีอะไรครับ กุศกรน้อยนี่ยอมไปแล้วนะครับ
เหลือเชื่อเลยครับ
ดูครับยืนให้ครบยกครับตอนนี้ยืนด้วยหัวใจฮะ
พูดถึงกระดูกการผ่านมวยลูกเก๋านี่
เพราะว่าเร่งจนหมดแล้วครับแสงมณีก็ไม่อยากทำนะ
กุศกรน้อยนั้นไม่ธรรมดา แต่พอต่อยแล้วนี่ต้องยอมรับครับว่า
คุมเกมอย่างเดียวครับตอนนี้
นี่ครับลีลาชั้นเชิงของยอดมวย
คุมสถานการณ์ไว้ได้หมด นะครับ
ว่าที่ยอดมวยคนใหม่ครับแสงมณี
ดูครับมียับมีถีบมีหลอกล่อครับ
ทำให้แฟนมวยนั้นเรียกร้องให้เจอกับพระจันทร์ฉายเลยครับ
ไม่มีปัญหาครับแสงมณีเป็นอีกหนึ่งไฟครับที่ไฟนี้เขาขึ้นชั้นได้สำเร็จนะครับก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็น
พระจันทร์ฉาย ไฟล่าสุดนั้นต่อย 114 ปอนด์ในขณะที่แสงมณีต่อย 110 ปอนด์
มวยเอก ของวงการมวยอย่างเต็มตัวครับจนถึงปัจจุบัน
พิกัดกลาง112ปอนด์
ฝากติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่ยไดโน Channel ครับมีคู่มวย สำคัญสำคัญคู่ฮอตฮิตในอดีตแบบนี้นะครับมาให้ได้ชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ
มั่นอกมั่นใจแล้วครับ คอยโยกคอยหนีคอยวนแล้วครับ
ใครจะเข้าไปดู
บอกว่านี่เป็นต้นตำรับของทารกเงินล้านเลยนะครับ
คู่มวยที่ลงไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็เข้าไปติดตามย้อนหลังกันได้ครับ
โดยพลตำรวจตรีดร.เสวกเป็นสินชัย
ไม่มีปัญหาครับสารภาพบาป
ต่อสู้เรื่องมวยเด็กมาตลอดครับ
สำหรับกุศกรน้อยไฟนี้สู้ไม่ได้
แล้วก็ปลุกปั้นแสงมณีจนมีชื่อเสียงโด่งดังก่อนที่จะก้าวมาลุยในเมืองกรุงครับ
นะครับ รอเสียงระฆังดังครับ แล้วก็ หมดยกสุดท้ายครับไม่มีปัญหาครับ
ปัจจุบันนั้นมีมวยในรุ่นในเครือของ
เป็นทางด้านแสงมณี
อัศวินดำเยอะแยะครับที่จะพร้อมจะ
ส. เทียนโพนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนกุศกรน้อย
เดินตามรอยเท้าของแสงมณีส.เทียนโพ
ส. จุลเสนหรือว่ากุศกรน้อยศิษย์เพชรอุบลได้อย่างขาดลอย นะครับ ยอดมวยเมืองขอนแก่นนะครับ
ถ้าเรามีฮีโร่อย่างนี้ครับมีซุปเปอร์ฮีโร่อย่างนี้วงการมวยของเรานั้นไม่ตกต่ำแน่นอนครับ แล้วก็ ระฆัง ยกสุดท้ายดังขึ้นครับ เป็นแสงมณี ส.เทียนโพก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนกุศกรน้อย ส.จุลเสนลงมาค่ะ